สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเอ็มและอูนะคะ ในรายการ Pop News วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะหกโมงเย็นเรามีนัดกันทุกเสาร์อาทิตย์เลย
เออวันนี้มองเสื้อน้องเอมแล้วรู้สึกอยากกินไอติมหวานเย็นเหมือนกันนะเรนโบว์เรนโบว์
ทำไมคะ อันนี้เหรอ มันเข้ากันใช่ไหมอ่า
เออมันไปด้วยกันได้มันจะออกพาสเทลหน่อยๆ
ถูกต้องค่ะ
นะครับอ่ะไปกันที่เรื่องป๊อปของเราเรื่องแรกกันดีกว่าสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาวันนี้เนี่ยคือดูทีครบหมดเหมือนกันนะฮะเรื่องแรกเป็นครอบครัวของพี่พีททองเจือแล้วก็พี่เจงวิไลลักษณ์นั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งบ้านนี้เขามีลูกสามคนด้วยกัน
สรุปให้ ค่ะ ก็คือเป็นลูกสาวสองคนเราเคยเจอไปคนกลาง
ใช่แล้วก็ อืมน้องมิย่า
คือน้องมีย่าที่ออกเพลงมินิฮาร์ทใช่ไหม
ส่วนที่มีประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทั้งพี่พีทเองแล้วก็พี่เจงได้ลงใน
อืม
ไอ จี ทำนองที่ว่าเอ่อเวลาคนเป็นแม่แล้วลูกเป็นอะไรเนี่ยเราก็รู้สึก
ช่วยไม่ได้
ไม่สบายใจอะไรทำนองนี้ก็คืออ่านแล้วมันก็คิดไปได้ว่าเฮ้ยมีใครมาทำอะไรบ้านทองเจือหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะปรากฏความจริงเฉลยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าทั้งพี่พีทแล้วก็พี่เจงเนี่ยได้ไปชี้แจงผ่านสื่อช่องวันนั่นเองนะครับบอกว่าที่โพสต์แบบนั้นเกิดจากการที่ลูกสาวคนโตน้องเซย่าเนี่ยกำลังฝึกเตรียมเป็นศิลปินไงแต่ว่าต้องหยุดฝึกเพราะว่ามีปัญหาด้านสุขภาพป่วยเป็นไทรอยด์นั่นเองร่างกายมีอะไรหลายๆอย่างที่ผิดปกติไปและเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งลูกกลับมาเป็นปกติก็คงจะได้ไปฝึกซ้อมแล้วก็เดบิวต์เป็นศิลปินต่อเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าพี่พีทเองเขาเปิดค่ายเพลงให้กับลูกเลยนะฮะอย่างน้องเซน้องมีย่าเนี่ยเขาก็มาพูดคุยกับเราเรียบร้อยแล้วมินิฮาร์ท
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือจริงๆทรงดีทั้งคู่
หน้าตาดีทั้งคู่ทั้งสามคนเลยและเห็นว่าก็พี่คนโตก็เก่งมากร้องเก่งเต้นเก่งนะคะ
ใช่ อ่า
งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันว่าหลังจากที่หายเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเดบิวต์ที่ไทยหรือจะไปเดบิวต์ที่เกาหลี
อืม อ่าแต่ว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องถูกแก้ไขได้แหละนะแล้วก็เรื่องของความไม่สบายใจอันนี้มุมคุณพ่อคุณแม่เราก็เข้าใจได้เหมือนกันนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับบ้านนี้
อืม ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ อืม ไปต่อดีกว่านะคะสำหรับอีกหนึ่งบ้าน
ครับ
งานนี้ต้องบอกว่ามีข่าวว่าคู่รักนักร้องอย่างคุณโฟสกลรัตน์แล้วก็หนุ่มไทม์ไทยเนี่ย
อืม
เขาเลิกรากันหรือเปล่า อันนี้ชาวเน็ตเขาแค่สงสัย
ยังไงฮะ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะ unfollow Instagram ของกันและกันนะคะ เป็นคู่รักที่ไม่ได้หวานมาก แต่ก็มาอย่างต่อเนื่องเขาคบกันมานานนะ
อ่า เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลายมากสำหรับไทม์ไทยก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้นะ
ครับ
จะบอกว่าหยุดได้เลยนะไทม์อะกับกับพี่โฟเนี่ย
หยุดกับหยุดตรงนี้ที่เธออย่างเงี้ยเหรอ
จริงคือห้าปีแล้วไม่คิดเหมือนกันว่าน้องเราคนนี้จะจะมั่นคง
อ่า
<laughs> อยู่กันนาน
แสดงว่าเราเรามองเขาเป็นคนอีกแบบหนึ่งเนี่ยเหรอ
ไม่ด้วยความที่เราสนิทกันมากตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าโหเขาจะเนาะคบพี่คนหนึ่งได้ยาวนานห้าปีเลยนะคะก็เป็นคู่รักต่างวัยทีนี้ก็มีแฟนคลับเชียร์เหมือนกันเมื่อไหร่จะมีข่าวดี
อ่า
แต่เอ๊ะอาจจะต้องสะดุดนิดนึงเพราะว่าอย่างที่เราเล่ากันไปว่ามีการ
อืม
unfollow และพี่โฟลบรูปคู่ทิ้งหมด
จนตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาเหรอคือไม่
ก็ยังไม่กลับมา
เอ้
คือลบรูปคือเอ็มไม่รู้นะว่าตอนนี้อาจจะแค่ซ่อนเพราะงอนกันหรือเปล่า
อืม
หรือลบไปเลย แต่ว่าไทม์ไทยเนี่ยก็มาเหนือเมฆเหมือนกันเขาก็ง้อเต็มรูปแบบเหมือนกันค่ะ ล่าสุดก็โพสต์ทาง ไอ จี ว่า I'm sorry
ครับ
ผมขอโทษอะไรเงี้ยนอกจากนั้นนะคะ ล่าสุดวันศุกร์ก็ได้โพสต์เพลงลง Instagram เหมือนกันว่าขอโทษ เพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญอะไรประมาณเนี้ย
เอ๊ะหรือว่านี่มันเป็นการโปรโมทซิงเกิลใหม่ของน้องทำ
นี่ไป ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไม่หรอกเขาก็คงงอนกันจริงๆแหละแล้วก็มีท่อนที่บอกว่ารู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเกินอภัยก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาไปงอนกันหรือไปโกรธกันเรื่องอะไรไอเราเป็นพี่อ่ะจะให้ไปถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรมันก็
เออ อ่ามันก็ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นเดี๋ยวเขาจะมองว่าเอ๊ะพี่เอมทำไมรู้สึกอยากรู้อยากเห็นจังเลยกับเรื่องของผมอะไรเงี้ย
มันก็ดูแบบ มันก็เกินไป อยากแต่ถามว่าอยากไหมก็อยาก
อ่ะถ้างั้นเราแต่เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
<laughs> ก็ ให้กำลังใจกันมากกว่าแล้วก็น่าจะ เราว่าแค่งอนเอางี้ดีกว่าพูดอะไรมากไม่ได้แต่เราว่าเรื่องนี้มันแค่งอนกันน่าจะยังไม่ได้เลิกกันอืมน่าจะเดี๋ยวก็ดีกันค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ดีอย่างงี้ อ่ะรอติดตามนะครับมากันที่เรื่องป๊อปเรื่องสุดท้ายโอ้โหเรื่องนี้ต้องพูดด้วยความระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามันมีเพจเพจหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะพี่อู๋ เอาให้ดีนะคะคุณ
เพจเจ๊บอยหนึ่งศูนย์แปดเพจนี้ก็รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะเรื่องความแซ่บของข่าวนะครับเเขาก็ได้ลงโพสต์ในทำนองว่านักร้องดังรอหย่าผัวนะรู้ยังนี่นะครับเขาก็บอกว่ามีแหล่งข่าวมาเล่านะฮะบอกว่านักร้องคนนี้แต่งงานมีลูกมีสามีแล้วครอบครัวก็ดูอบอุ่นมากๆนะครับที่สำคัญเนี่ยสามีดูเป็นคนซื่อๆเขาไม่ได้เขียนว่าสามีนะเขาใช้คำหนึ่งแต่ผมพยายามเปลี่ยนคำให้มันสุภาพขึ้น
อืม อืม ค่ะ นี่แหละ แต่คุณก็พูดไปแล้วนะตอนนั้น
ใช่นะครับเขาบอกว่าสามีเนี่ยดูเป็นคนซื่อๆน่ารักเอาใจลูกเอาใจภรรยาสุดๆแต่ตอนนี้ทั้งคู่แยกกันอยู่ผัวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หลุดสามีเนี่ยหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่บ้านตัวเองมาเป็นเดือนส่วนคนที่เป็นภรรยาเนี่ยก็อยู่คอนโดกับลูกนะครับทั้งคู่แบ่งหน้าที่กันดูแลลูกทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อไปแล้วก็ยังคงสร้างภาพอบอุ่นให้ชาวเน็ตได้เห็นกันใช้คำว่าสร้างภาพ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ นี่ไงประโยคนี้แหละสร้างภาพแสดงว่าต้องมีรูปหรือมีอะไรที่ทำว่ายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
อ่า ล่าสุดนี้เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยรอเคลียร์ทุกอย่างลงตัวและจะหย่ากันอย่างเป็นทางการส่วนเหตุผลนั้นเขาบอกว่ามีคนเผลอใจไปนะครับไปแอบรักคนอื่นแต่ไม่บอกหรอกว่าใครเขาก็บอกว่าคนเขียนนะนะฮะทางเพจเขาก็บอกเขากลัวโดนฟ้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะฮะเขาบอกว่ารอแม่พร้อมแล้วเดี๋ยวแม่จะออกมาพูดทีนี้
ค่ะ ว้าย ค่ะ อืม พี่อู๋มีแคนดิเดตไหมคะ
พี่มีอยู่ในใจแต่พี่ก็ไม่กล้าพูดแล้วเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งเข้าไปส่องใน
<laughs> อ่ะ
ไอ จี ของเขามาเหมือนกันอ่า
ไหนคะกระซิบซิอย่าออกเสียงนะ
กระซิบเนี่ยเสียงมันเข้าไมค์นะครับคือตอนนี้เนี่ยบางคนก็เพ่งเล็งไปที่หูนักร้องคนนี้เขาโกอินเตอร์ด้วยแต่ว่า
<laughs> โอ้
แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปดูใน ไอ จี ก็ยังปกติดีเขายังมีการลงคลิปน้อง ไม่อยากพูดเดี๋ยวหลุด
ก็ไม่ ก็ไม่แน่นะเอ็มว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็ต้องรอลุ้นเพราะว่าประโยคเด็ดเขาบอกว่าสามีเนี่ยดูซื่อๆ
อืม <laughs>
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่งานก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายปันใจแต่ถ้าให้เราเดานะถ้าเขียนแบบนี้นะอันนี้
อืม ครับ อืม
ไม่ไม่รู้อะไรมาทั้งสิ้นนะเดาเองเราว่าเป็นฝ่ายหญิงอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงอย่าหาเรื่อง
<laughs> อย่าหาเรื่องดีกว่า
เราแค่นำเสนอข้อเท็จจริงแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เราไม่ออกความเห็น
ตามเพจเลยอ่านตามเพจทั้งนั้นเลยค่ะ
เพราะเรากลัวโดนฟ้องนะฮะ โอเคไปกันต่อดีกว่าฮะน้องเอมสำหรับข่าวของ
อ่าจบกัน จบกันที่เรื่องป๊อปสามเรื่องในสัปดาห์นี้แล้วไปต่อที่เรื่องของพี่เบนซ์ปุณยพรกันนะคะรู้สึกว่าวันนี้เหมือนจะโดนแต่เรื่องคนใกล้ตัว
อ่าไป ครับ ญาติเรา
ญาติเรานั่นเองนะคะก็พี่เบนซ์ก็ว่างมาสักพักละสองเดือนแล้วแล้วก็ว้าวุ่นเหลือเกินตอนนี้เห็นว่าจะได้กลับไปถ่ายละครแล้วก็ดีใจมากๆส่วนเรื่องของการดูแลตัวเองหรือว่ามาตรการในกองถ่ายเนี่ยพี่เบนซ์ก็บอกว่าน่าจะต้องเขาเรียกว่าต้องศึกษาอย่างดีเหมือนกันแล้วก็ทุกคนนะคะก็ต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้เขาก็
อืม ครับ
ผ่อนปรนละนี่คือเฟสสองไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ได้เปิดมากขึ้นถูกไหมคะแต่เราก็ยังคงต้องระวังนะเพราะที่บอกเราก็ไม่รู้ว่าระลอกสองเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นั่นเองอะลองฟังเสียงพี่เบนดูค่ะ
อืม อืม ครับ
ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเออกองถ่ายก็ติดต่อคิวมาแล้วว่าจะแบบเริ่มถ่ายทำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเบนก็มองภาพว่าเราก็จะหยุดนานไปมากกว่านี้มันก็คงเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะตัวเบนเองเนี่ยก็คือถือว่าเราก็ต้อง รักษาตัวเองให้ให้มากเพราะว่าคือเราก็จะเจอคนเยอะแล้วคือจริงๆก็ก็กังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือเราก็เราก็กลัวเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดเป็นติดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวคือพูดตรงว่าไม่อยากติดในละครเนี่ยมันยังมีฉาก love scene หรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะก็คงต้องคุยกับกองนะคะว่าว่าตอนนี้มันก็ต้องคงใช้มุมกล้องหรืออะไรไปก่อน
ก็รู้มานะฮะถึงแม้ว่าจะมีบางมาตรการที่เริ่มจะผ่อนปรนผ่อนคลายกันแล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาขอไว้ก็คือขอเถอะ
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าหยุดออกอีกเลย
คือเพราะว่าเขาเลื่อนมากี่งวดนะสองสามงวดนะสามงวดเรียกว่าโอ้โห
สามป่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนเดือดร้อนมากมายนะครับ
คือเอมอ่ะจะรวยตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะแต่มันอั้นก็เลยยังไม่รวยสักที
เออ มันทำให้ดวงเคลื่อนเลขเคลื่อนหรือเปล่า
ใช่เคลื่อนมา
นะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่ยินดีกับเมื่อวานเศรษฐีใหม่ทุกคนด้วยนะฮะไปกันที่คุณปังปอนอัครวุฒิกันบ้างดีกว่าคนนี้เนี่ยในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้แน่นอนว่าได้รับผลกระทบจากการทำงานนะครับคือกองถ่ายก็ต้องหยุดละครก็ต้องหยุดไปทีนี้ก็เลยไปเป็นเด็กวัดครับน้องเอม
<laughs> ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ พักไป อืม อุ้ยน่ารักดีนะอันนี้
เออก็มีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยที่เข้าไปชื่นชมบอกว่าโอ้โหได้เข้าไปศึกษาธรรมะนะฮะกับรุ่นพี่ที่สนิทนะครับก็คือบวชเรียนที่วัดขจรสิริที่อ่อนนุชนั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยปังปอนก็จะเป็นคนเข้าวัดประจำอยู่แล้วเขาบอกแบบนี้ประกอบกับช่วงที่งานแสดงยังต้องหยุดอยู่เต้าตัวก็เลยขอว่าสลัดคราบนักแสดงก่อนตอนนี้ขอเป็นเด็กวัดก่อนก็คือตอนเช้าเนี่ยก็ไปช่วยหลวงพี่
อืม คือหนุ่มคนนี้นี่เองนี่
บิณฑบาตเนาะอืมนี่นะฮะก็สร้างกำลังใจแล้วก็รอยยิ้มให้กับคนที่ไปใส่บาตรทำบุญตอนเช้าได้เหมือนกันเพราะว่าอูเห็นเด็กวัดคนนี้หน้าตาดีจังเลยลูก
อืม ค่ะ หน้าตาดีจังถูกต้องค่ะ
อะไรแบบนี้นะฮะก็เลยตักข้าวเยอะเป็นพิเศษ
<laughs>
เป็นไปได้
อ่ะไปต่อดีกว่านะคะสำหรับอีกหนึ่งค่ายเพลงเลย
<laughs> ครับ
Universal Music Thailand ค่ะเรียกได้ว่าสวนกระแสเหมือนกันนะพี่อู๋เพราะว่าตอนนี้หลายๆค่ายเพลงก็อาจจะต้อง slow down ช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า นะคะแต่ค่ายนี้เปิดตัว ค่ายเพลงใหม่ค่ะ ภายใต้ Universal Music Thailand ชื่อว่า Base Camp Records นั่นเองนะคะนำทีมโดยคุณพอลสิริสันนะคะ กรรมการผู้จัดการค่ายเพลง Universal Music Thailand ค่ะ หรือว่า Universal Music ประเทศไทยนั่นเองนะคะ งานนี้คุณพอลก็เป็นประธานกล่าวเปิดงานค่ะ แล้วก็พูดถึงทิศทางการทำงานในบริษัทด้วยนะคะ แล้วก็งานนี้ค่ะยังได้คุณป้อนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาศิลปินและไลฟ์โชว์นะคะ ผู้ก่อตั้งค่ายเพลง Base Camp Records นะคะ เล่าถึงการทำงานของค่ายน้องใหม่ด้วย ซึ่งตอนนี้เขามีโปรเจกต์พิเศษมาฝากกัน นั่นก็คือ The Camper
อืม
นี่คืองานแถลงข่าว New Normal นะพี่อูเพราะว่าเป็นงานแถลงข่าวผ่านซูม
ครับ
ทุกคนอยู่บ้านไม่ต้องไปเจอกันนะคะ โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ชื่อว่า The Camper ในนั้นนะคะประกอบไปด้วย สี่ ศิลปินหน้าใหม่นะคะ คนแรกเลยโหคนนี้จำเขาได้เลย นั่นคือหมีเอก จากเวที The Voice นะคะซึ่งซึ่งก็เป็นแชมป์ The Voice สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ เจ้าของเพลงขอใครสักคนนะคะ อีกคนนึงค่ะเป็นดีกรีครูสอนร้องเพลงนะคะ ครูเจมส์นั่นเองกับซิงเกิลแรกของเขาที่ชื่อว่าเวลาที่เหลือค่ะ ตามมาด้วยศิลปินสาวหน้าคมนะคะ คุณพิมพ์ยศวดี เจ้าของเพลงให้ชัดก่อน และปิดด้วยศิลปินสาวหล่อเสียงใสคนนี้มาแรงมากๆนะคะ คุณวินปณิตานั่นเองค่ะ เจ้าของซิงเกิลให้ฉันรักเธอ เรียกได้ว่าความสามารถของแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ก็ตัวท็อปของวงการเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามว่าหลังจากนี้ Base Camp Music จะมีอะไรให้เราได้ให้ดูกันต่อ
ใช่นะครับ ก็ต้องทำความรู้จักกับการใช้ชีวิตแบบใหม่แบบนี้ค่อยๆเรียนรู้กันไป
ค่ะ
เพราะว่าปรับตัวปึ้งเดียวเนี่ยมันอาจจะยากไปซะหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันก็รวมอยู่ในสมาร์ทโฟนหมดแล้ว
อืม จริง แค่เราต้องใช้มันเป็นอืม
เออเชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องอยู่กับพฤติกรรมแบบนี้ยาวๆ เพราะว่าต่อให้มีวัคซีนรักษาโควิด สิบเก้า เราก็คงยังไม่กล้าไปในที่ที่หนาแน่นนะนะเอาตรงๆนะ
สุ่มเสี่ยง มากๆค่ะ
เพราะว่าถ้าติดมาเราก็ไม่รู้ไงว่าเออมันจะมีโอกาสรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
คือด้วยความที่ติดมาแล้วมันลำบากคนรอบข้างก็เลยต้องระวังให้มากนั่นเองค่ะ
ใช่ ครับอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าช่วงหน้าพาไปดูของอ่าไปดูข่าวของสาวตั๊กแตนชลดาด้วยนะครับ ที่บอกว่าที่โดนบูลลี่
อีกแล้วอ่ะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
อ่า ครับอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองนะฮะกับ Pop News วันอาทิตย์นะครับช่วงนี้พาไปดูซิกแพคของหนุ่มๆเขาหน่อยดีกว่านะ
ค่ะ อุ้ย ขอดูหน่อยสิ
อ่าสาวๆนี่เตรียมนะทิชชู่นะฮะสำหรับป้าๆก็ระวังน้ำหมากกระเด็นนะครับ
<laughs> ค่ะ
ดูสิโอ้โหเปิดมานี่ไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> เดี๋ยวเขาคือใครนะ ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าไม่ชัดเพราะว่าใส่แว่นใส่หมวก <laughs>
อ่าเขาใส่แว่นใส่หมวกใช่ไหมฮะเขาคือน้องการกสิเดชนะฮะแล้วก็น้องเบสนั่นเองนะครับคือทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาจะต้องมาว่ายน้ำแข่งกันในละครเรื่องกักนักรักเสลยนั่นเองนะครับ
อ๋อคนนี้นี่เองอ่ะเปิดหน้าแล้วนี่คนคงลองออกกันไปตามๆกัน น้องการ เค พี เอ็นนั่นเอง่ใช่ไหมแล้วก็น้องเบสคนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
ใช การนี้
อืม
อืม คือทั้งคู่เนี่ยจะต้องมาเป็นคู่ปรับกันนะฮะในเรื่องนี้เนื่องจากว่าชอบผู้หญิงคนเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งก่อนถ่ายทำเนี่ยทั้งการและเบสก็ได้เตรียมพร้อมฟิตร่างกายที่สำคัญฟิตหุ่นด้วยดูสิก็มาแบบว่ากำลังดีคือไม่ถึงขั้นแน่นเกินไปบางคนก็แบบว่าไม่ชอบไงมาเป็นแบบท้องแมลงสาบอย่างนั้นเขาเรียกท้องแมลงสาบก็คือซิกแพคมาแน่นเกินอย่างนี้ก็คือน่าลูบไล้
อืม นี่ ค่ะ <laughs> หนาๆใช่ไหม อืม ค่ะ กำลังดีแหละอืม
อ่าถูกต้องนะครับงานนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเตรียมฟินกันแน่นอนสำหรับซิกแพคของสองหนุ่มในฉากนี้นะครับวันนี้มีเสียงทั้งคู่มาฝากกันด้วย
จริงๆเป็นครั้งแรกในเรื่องนี้เลยแหละที่เราสองคนแบบว่าลงน้ำกัน
ครับมันก็จะเป็นฉากเหมือนกับว่าฉากคู่แข่งอะฮะซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้เห็นทั้งเรื่องเลยฉากอย่างเงี้ยเหมือนว่ายน้ำแข่งกันผมได้ที่สองเขาได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นซีนแบบ ปะกันแล้วก็ไอซีนที่เราเพิ่งลงไปเนี่ยมันเป็นซีนแรกเลยเป็นซีนเปิดตัวการว่ายน้ำของเราสองคนเลย
ผมบอกได้เลยครับล่วงหน้า ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจริงๆฮะ
ลงไปปั๊มกันอยู่ข้างล่างครับผมโชคดีที่มันมีฟิตเนสอยู่ข้างล่าง
ลงไปปั๊มมันอยู่ฮะ ใช่ เวลาเราเล่นเนี่ยเวลาเราเล่นปุ๊บมันจะฟูขึ้นขึ้นมาทันทีเลยคือมันจะเป็นอะไรที่เห็นผลเร็ว
ทำไมเวลาสัมภาษณ์เขาต้องใส่เสื้อไม่เข้าใจเลยอะ
ไม่มันเย็น
<laughs> อ๋อมันหนาว
มันเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีจุดโฟกัสอื่นที่
มันหนาว
สายตาของคุณผู้ชมเนี่ยจะไปจ้องนะฮะเพราะว่ามันจะชูชันมากเชื่อดิ
เนี่ยคุณคิด คิดไม่ดีอีกละไปต่อดีกว่าก่อนจะไปไกลกว่านี้นะคะ กับสามนักแสดงค่ะ
อ่า
นี่คือป๊อปมิเชลแล้วก็บิลลี่นะคะงานนี้มาโชว์สเต็ปแดนซ์กันบ้างนะคะ
ครับ
อยากจะส่งคุณอู๋ไปช่วยเขาอีกสักคนหนึ่งนี่งานนี้เลยในละครเรื่องหลงเงานะคะเขาก็ได้สวมวิญญาณไอดอลเกาหลีค่ะ
เหรอ อืม
เข้าฉากเต้น เพราะว่าในละครเนี่ยเป็นแนวเต้น เคป๊อปโดยฉากนี้นะคะฟู่รับบทโดยป๊อปนะคะกำลังซ้อมเต้นกับพิมรัก รับบทโดยมิเชลค่ะ แต่พอถึงคิวที่ฟู่กับพิมรักต้องเข้ากอดกันเนี่ยมีไนกี้เข้ามาขวางและทั้งคู่ก็ต้องแยกออกจากกันนะคะ
ไนกี้นี่ไม่ใช่รองเท้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อืม
คุณเนี่ยก็เล่นมุกอะไรของคุณ ซึ่งนักแสดงก็บอกว่ามีเวลาซ้อมแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่สปิริตเรื่องเต้นเนี่ยต้องว้าวแน่นอน เพราะว่าป๊อปนี่อดีตเขาบอยบงบอยแบนด์นะเรื่องเต้นเขาไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะพร้อมเผยว่าทุกคนก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะคะ
ลูกี้บีบีใช่ไหม อืม
แต่ก็ไม่วายจะต้องมีเต้นผิดกันบ้างเอ็มว่าถ้าอย่างเงี้ยต้องมีเหยียบทงเหยียบเท้ากันบ้างอะจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังเจ้าตัวสารภาพกันดูค่ะ
มิเชลค่ะ รับบทเป็นพิมพ์รักค่ะ
ป๊อปครับรับบทเป็นฟู่ครับ
บิลลี่ครับรับบทเป็นไนกี้ครับ
ค่ะ วันนี้เราสามคนมาทำอะไรคะ
มาถ่ายฉากเต้นครับผม ซึ่งเป็นฉากหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นการเปิดตัวของบิลลี่ด้วย
ใช่
ใช่ครับผมก็
เคยเต้นมาก่อนไหมเนี่ย เคยเต้นมาก่อนไหมคะ
ก็พอมีซ้อมมาบ้างครับผม
คือจะบอกว่าท่าที่เราเต้นในวันนี้
ค่ะ
เราได้ซ้อมกันทั้งหมด หนึ่ง วันถ้วน
ใช่
เป็นเวลา สาม ชั่วโมงนิดๆ
อ่า ถูกค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเรียนรู้กันได้เร็ว
เรียนรู้ได้เร็ว
นะครับผม
คือต้องบอกว่าความยากมันคือไม่ใช่แค่จำท่าค่ะ มันต้องมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะมันก็คือเหมือนจำอารมณ์ได้กับจำท่าเต้นไม่ได้บ้าง
feeling ค่อนข้างเยอะ
ก็อย่างที่เห็นค่ะก็จะมีผิดบ้าง แต่ว่า skill การเนียนของพวกเรานั้นมีสูงมากเลยค่ะ
นี่แหละนะนักแสดงต้องทำได้ทุกอย่างเรื่องก่อนอันนี้ก็ต้องมาว่ายน้ำเรื่องนี้ก็ต้องมาเป็นศิลปินเคป๊อปซึ่งก็เห็นเลยว่าเขามีการเขียนตรงเขียนตานะก็น้องบิลลี่เขาหน้าตาก็ได้อยู่นะ
ฮะ ฮะเดี๋ยวนี้เขานิยมใช่ไหมผู้ชายต้องเขียนขอบตาปะ
วันหลังพี่อู๋ลองเขียนไหม
ของพี่ไม่ต้องเขียนมันก็คล้ำอยู่แล้วฮะน้องเอ็ม
<laughs> มันก็ดำอยู่แล้ว
จริงๆต้องโบกใช้ใช้คอนซีลเลอร์โบกเข้าไปนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นอนน้อยไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะไปดูกันที่ข่าวของตั๊กแตนชลดาหน่อยดีกว่านะครับโดนบูลลี่เรื่อยๆเลยนะสำหรับคนนี้จริงๆแล้วมันปี
ค่ะ ค่ะ อืม
สองพันยี่สิบ แล้วนะควรจะหมดไปได้แล้วนะ
ไม่หรอกด้วยความที่แฟนคลับก็ยังเหมือนกับไม่ชินเพราะพี่ตั๊กแตนเขาเปลี่ยนลุคไงก่อนอันนี้จำได้ไหมเขาจะมาอีกลุคนึงแล้วพอ
ใช
มี่มีเรื่องราวในชีวิตเขาก็เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะ
อ่าล่าสุดนี้มาในลุคผมยาวผมตรงนะครับก็ลงรูปใน
ค่ะ
ไอจี
นี่
ก็เลยถามชาวเน็ตซะหน่อยว่าเป็นยังไงผมประมาณนี้โอเคมะซึ่งแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะเหมือนกันแต่ไม่วายนะฮะมีทัวร์คณะเล็กมาแวะลงก่อนนะครับบอกว่าอ้วนไปหน่อยค่ะอ้วนจ้าอ้วนดูอ้วนขึ้นหน้าบวมมากถึงขั้นนี้เลยนะ
ค่ะ เฮ้ย คือ งงว่าคนเรากล้าเม้นกันแบบนี้เลยเหรออื
คือก็หลายเม้นต์อยู่เหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อ้วนบนหัวเรานะอืม
ม ไม่ จริงๆมันก็
อ่ะ
เวลาอ่านข่าวนี้เราจะไม่ค่อยเข้าใจว่า
นะ
เราก็อยากจะเห็นแต่เนาะคอมเมนต์บวกๆสบาย
แต่งานนี้ไม่ต้องห่วงเขามี
อืม
องครักษ์พิทักษ์ตั๊กแตนไม่ใช่นะครับบอกว่าทนไม่ไหวขอเข้าไปฉะหน่อยแล้วก็มีคนเข้าไปเม้นบอกว่าอยากรู้คนที่คอมเมนต์ว่าพี่เขาอ้วนขึ้นไหมดูดีเท่าพี่หรือยังสวยเท่าพี่เขาหรือยังดูสารรูปตัวเองซะก่อน
แฟนคลับค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็มีคนเข้ามาปกป้องสำหรับคุณตั๊กแตนนะหรือบางคนบอกว่าไม่ชอบการบูลลี่เลยโดยการถามว่าอ้วนขึ้นไหมมันเป็นการทักทายหรือคำถามที่แย่มากจะอ้วนจะผอมแล้วมันจะทำไมอะไรประมาณนี้นะฮะก็มี
นี่แหละ อืม เหมือนกับชีวิตจริงแหละถ้าเราเจอเพื่อนแล้วเราไปทักว่าเฮ้ยแกอ้วนขึ้นนะมันอาจจะเป็นคำทักทายที่ไม่น่ารักเท่าไหร่นะเราว่า
อืมต้องเปลี่ยนเป็นทักว่าอะไรดีเฮ้ยช่วงนี้ติดโควิดยัง
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> อย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันอ่า
สบายดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ให้กำลังใจกันมากกว่าช่วงนี้แต่ละคนก็ค่อนข้างเครียดแหละมาเจอคำถามแกโทรมจังทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่น่ารักอ่ะ
อ่า เออแล้วยิ่ง ยิ่งช่วงนี้เอาตรงๆมา
ค่ะ
ฟิตเนสปิดอยู่แต่บ้านเดินก็น้อยที่สำคัญคลินิก
อินนะเนี่ยอิน
โบท็อกก็ไม่ได้อีก
ถูกช่วงนี้เขาบอกเลยว่าหลายคนก็หน้าตาเปลี่ยนไปเพราะว่าโบท็อกหมด
เนี่ย ก็วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดผมก็คือไปเอาหน้ากากอนามัยมาใส่เดินข้างนอกก็
อืม
ก็ไม่มีใครเห็นว่าหน้าใหญ่ประมาณนี้นะครับ
<laughs> อ่ะพักกันก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามีเก็บตกหลังกล้องมาฝากกันค่ะ กลับอยู่กับเอ็มอูนะคะในช่วงสุดท้ายของ Pop News ค่ะ
ครับผมช่วงนี้จะพาไปดูเก็บตกหลังกล้องซะหน่อยนะฮะเป็นละครที่เอาตรงๆนะผมรอดูเรื่องนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบฝีมือการแสดงของพี่ชาคริตแย้มนามมากๆฮะ
ก็เป็นละคร comedy ด้วยนะคะสำหรับเรื่องกามเทพผิดคิวค่ะวันนี้เราจะมีฉากกุ๊กกิ๊กว่าระหว่างพี่ชาคริตกับพี่นุ่นศิริพันธ์เนี่ยจะฟินแค่ไหนยังไงติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษนี้เลยค่ะ
อืม ครับ
คุณผู้ชมคะมามุงทางนี้ค่ะ วันนี้เก็บตกหลังกล้องจะพาไปส่องเบื้องหลังการถ่ายทำฉากโรแมนติกของคู่พระนาง กับกองละครน่ารักกิ๊ก เรื่อง The Messenger กามเทพผิดคิว ของผู้จัดมาดเนียบหนุ่มอรรถพร ที่เดินหน้าถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่อง แล้ววันนี้นั้นเขาบอกว่าเป็นซีนโรแมนติกโรแมนติกของคู่พระนาง ชาคริตแย้มนามและนุ่นสิริพันธ์ที่โคจรมาประกบคู่ด้วยกันครั้งแรก
มีแต่เราสองคน
เป็นฉากที่พระเอก ซึ่งก็คุณชาคริตครับเนี่ย ต้องอธิบายให้นางเอกอย่างนุ่นฟัง ซึ่งถือเป็นฉากเปิดใจพ่อกามเทพของเรื่อง ว่าแต่พ่อเปิดใจเรื่องอะไรกันล่ะคะ
ผมเองก็คืออยากมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ถ้าเราจะต้องรักมนุษย์หนึ่งคนแล้วอยู่วันหนึ่งเขาต้องจากเราไปแล้วเราก็เป็นอมตะตายไม่ได้มันคงเจ็บปวดอะไรเงี้ย
แต่ดูดูไปแล้ว
อะไรของกูวะ ใช่เนียนมาก เนียนมากเนียนมาก
นี่เป็นฉากโรแมนติกแบบไหนกันเนอะคือดูยังไงยังไงก็เป็นฉากคุยกัน แบบธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง
ฉันก็อ่านมาฉันก็พูดบทของฉัน
เออเขาพูดบทรู้เรื่อง
ดูท่าว่างานนี้คนที่ happy จะเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ พอเล่นยิ้มและหัวเราะตลอดเวลาเลยทีเดียว
คือเป็นช่วงเปิดใจเป็นช่วงเปิดใจแล้วก็เปิดรับซึ่งกันและกันครับผม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือฉากโรแมนติกชวนจิ้นของสองคนนี้ เขาก็คือการเปิดอกคุยกันแบบตัวตัว ไอเราก็นึกว่าจะมีซีนเข้าพระเข้านาง จูบเจิบอะไรแบบนี้รอติดตามชมได้เลยนะคะในละคร The Messenger กามเทพผิดคิว
งั้นเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะคะในละครเรื่องนี้เลยสำหรับกามเทพผิดคิวนั่นเองค่ะ
ครับผมส่วนที่ไม่ต้องรอแล้วนะฮะหลังจบรายการของเรานะครับเชื่อว่าคนรอดูอยู่นะฮะเข้มข่าวค่ำนั่นเองนะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ห้าทุ่มสำหรับฟุตบอลนี่เขากลับมาเตะกันแล้วนะฮะ
อืม ถูกต้องค่ะ บอกว่าคุณพ่อเอ็มรอติดตามเลยนะทางช่องของเราใช่ไหม
โอ้คอบอลนี่คงเหงาแย่เลยนะก่อนหน้านี้โดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะฮะแม่ถ้าไม่มีโควิดนี่นะฮะป่านนี้ได้ฉลองแชมป์กันไปแล้วใช่ไหมเตรียมรถแห่เอาไว้นะครับอ่ะแต่วันนี้ไม่ได้มีลิเวอร์พูล
ใช่แล้ว คุณอย่าไปพูดอย่างนี้ <laughs> ค่ะ
มีอูนิโอนเบอร์ลินนะฮะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับห้าทุ่มรอดูกันได้เลยยิงสดให้ดู
ก็จะเป็นการเตะแบบที่ไม่มีคนดูถูกไหมหมายถึงว่ามีคนในสนามแต่ว่าถ่ายทอดสดค่ะ
แต่มีคนดูอยู่ทางบ้านดูผ่านหน้าจอ
ถูกต้อง
พี พี ที วี นะครับส่วนวันนี้อูเอ็มไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ